เควันนี้เรามาดูเราจะมาเปลี่ยนดิน หยก พันปี อันนี้ให้ดูดินก่อนดินเก่าเขาจะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าดินมัน เขาเรียกอะไรนะมันแฉะมาก แล้วก็รากจะไม่เดิน แต่อันนี้ก็ถือว่า โชคดีนะรอดมาที่มันไม่เน่า เพราะว่าหยกเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำอยู่แล้ว เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์ เคลียร์ดินเก่าออกก่อนแล้วก็แต่งรากนิดหน่อย อันไหนที่มันติดเชื้อแล้วก็จะเป็นเน่าแล้วเราก็จะเคลียร์ออกเนี่ย ค่อยๆเคลียร์ ทีนี้วิธีเปลี่ยนดินเนี่ยถ้าให้ง่ายเนี่ยก็คือ ลด ลดน้ำสักสองสามวันดินก็ยังชื้นอยู่ใช่ไหมคือถ้ามันแห้งมากมันก็จะทำให้ รากมันขาดอันนี้ให้มันชื้นนิดนึง มันจะได้เขี่ยออกจากรากได้ง่ายรากก็จะไม่เสียเยอะ เนี่ย นี่ดินแฉะมากอย่างนี้ไม่ work เลย ดินอย่างนี้ถือว่าเจริญเติบโตไม่ดีแล้วก็เสี่ยงเสี่ยงเน่าด้วย เนี่ยเราเขี่ยพวกนี้ออกเสร็จ อ่ะเรามาดูดินใหม่ อันนี้ จะเป็นดินที่เราผสมเอง นะเราก็จะเตรียมใส่กระถางแบบนี้ ให้ดูกระถางเนี่ยมันจะเป็นกระถางทรงลึก ข้อดีของกระถางทรงลึกก็คือ อากาศ จะถ่ายเทได้ดีแล้วก็ไม่กักเก็บน้ำเนื่องจาก เราจะใส่ถ่าน ถ่านหุงต้ม เท่านี้เลย ตั้งแต่ข้างล่างลงไปเนี่ยนี่คือถ่านล้วนๆส่วนดินที่ผสมจริงๆเนี่ยแค่นี้เอง แค่ผิวเองเพราะว่ารากรากพวกกุลพวกหยกอะไรพวกนี้ ไม่ลงลึกอยู่แล้ว ดังนั้นข้างล่างที่เป็นถ่านเนี่ยก็จะทำให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ไม่ไม่ทำให้น้ำมันแฉะแฉะ ทำให้ราก สมบูรณ์ดีแล้วก็ข้างบนดูข้างบน ข้างบนเนี่ยเราก็จะใช้ดินที่เราผสมเองเนี่ยก็จะเป็นดินใบก้ามปูแล้วก็ หมักแล้วแล้วก็ผสมกับหินภูเขาไฟอะไรต่างๆนานามีปุ๋ยนิดหน่อย ตาเกอร์จี แล้วก็ใส่ พูนๆอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราเอาหยกเนี่ย ขึ้นมาวางบนนี้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนดินตัวนี้แหละ โอเค